สวัสดีครับ นี่ครับ นี่ครับ พระนางพญาสวยมาก สวยจริงๆ อันนี้เนี่ยเขาต้องเรียกว่าสวย สวยฝุดๆแล้วกัน สวยงามมากเลย อันนี
อันนี้้องค์ดาราเลยอะถ้าเรียกก็คือดารา
โอ้ ใช่ใช่ใช่องค์ดาราเลย เอ๊ะข้างหลังเหมือนมีแร่แร่อะไรด้วยหรือเปล่า มีเมื่อกี้ที่ลงเขาเรียกอะไรนะ
เอาเป็นธรรมชาติของพวกพระเนื้อดินจะมีพวกแร่พวกอะไรพวกนี้ฝังอยู่
ใช่ไหม แล้วตอนอืมตอนที่ผมที่ผมไม่เนี่ย ที่ผมส่องแว่นขยายดูอะมันเหมือนกับมันมีเม็ดเม็ดเป็นพวกแร่อะไรอยู่สักอย่างนะ
อืม
พระเนื้อดินแล้วองค์นี้แบบโหสวยมากเลยนะทั้งพิมพ์ทั้งหน้าตาเลยสมบูรณ์สุดๆเลย อันนี้เอ้ยเดี๋ยวก่อนองค์นี้เขาเรียกว่าพระนางพญานี่ของของอันนี้กุไหนอะ
อันนี้ก็คือกุวัดนางพญาที่พิษณุ
กุวัดนางพญาพิษณุโลกเลยเนาะ
อ่าพิษณุโลกสองแควเราเนี่ย
อ๋อเมืองสองแควเรา
อ่าสองแคว
แล้วแล้วแล้วพิมพ์เขาเรียกอะไรนะตรงนี้มัน
อันนี้พิมพ์อกนูนใหญ่
อ๋อนี่พิมพ์อกนูนใหญ่
อ่า
แล้ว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 เข่าตรงนี้มีแบบโค้งมีแบบเรียบไหมหรือมีไหม
อ่าในลักษณะของพิมพ์ทรงของพระนางพญาเนี่ยนะที่ว่าจะมีพิมพ์เข่าตรงนั่นแหละที่จะแตกต่างกับกับพิมพ์อื่นเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือแบบเขาจะเป็นพิมพ์แบบว่าเข่าก็จะในลักษณะนี้แหละออกโค้งๆ
อ๋อ โอ้
อ่าออกโค้งๆแต่ที่ว่าจะมีแบบว่าเรียกแตกต่างกันไปก็คือเข่าตรงนี้ก็คือเข่าตรงเป็นลักษณะแบบว่าตั้งตั้งฉากอะไอ้นี่เลยเป็นมุมองศากับตรงพื้นเลย
อืม โอ้ องค์นี้สวยมากเลยนะเพราะว่าคราบคราบกูที่ติดแน่นนี่ก็ยังแบบตอนส่องนี่ก็ยังเห็นแบบติดแน่นชัดสวยนะ
อืม อันนี้ได้มาก็เก็บไว้ตั้งนานแล้วไม่เคยใช้ไม่เคย
โอ้โหองค์นี้สวยมากเลยชัดเจน
ไม่เคยเอาออกมาให้ใครดูหรอก
เรียกว่าองค์ดาราได้ได้จริงๆเนาะ
อืมเพราะองค์นี้ไม่เคยเอาออกมาให้ใครดูไม่มีใครค่อยได้เคยเห็นหรอก
สวยมากเลย เราเคยถ่ายคลิปของของสมเด็จนางพญาอันนั้นก็กู่ว่านางพญาไหมที่เราเคยถ่าย
ใช่ไอ้ที่เราถ่ายไปนู้นเมื่อคลิปก่อนว่ามันเป็นพิมพ์เขาโค้ง
เมื่อเมื่อ อ๋อพิมพ์เข่าโค้งเนาะแล้วก็อกไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหม
<laughs>
ไม่ได้สวยขนาดนี้นะผมถ้าผมจำได้ไม่ผิดนะ
ไม่ก็คือการเรียกลักษณะพิมพ์ทรงพระก็จะเรียกจากพุทธ
นี่ไง
ลักษณะของพิมพ์
นี่นะถ้าดูด้านข้างนี่เห็นไหม
อ่า
โอ้โห
เป็นการตัด
เออยังไงเราก็ต้องคุยประวัติของขององค์พระคร่าวๆนะเพราะว่าเพื่อนที่ไม่ได้ดูคลิปก่อนมาดูคลิปนี้จะจะได้แบบมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะที่เรานำมาฝากองค์นี้เห็นบอกว่าประวัติประวัติที่แบบบันทึกกันเอาไว้น่าจะสร้างในสมัยอะไรอ่ะ
อืม สมัยของพระวิสุทธิกษัตรีอ่า
สมัย วิสุทธิกษัตรี อันนี้คือแม่พระนเรศวรไหม
ใช่
อ๋อ
อ่าเพราะว่าวัดนางพญาเนี่ย สถาปนาโดยพระวิสุทธิกษัตรีกับพระมหาธรรมราชาซึ่งว่าเป็นพ่อแม่ของพระนเรศวรอืม
อ๋อครับ โอ้ อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็คือพระพิมพ์นางพญาเนี่ยก็ได้มีการสร้างเพื่อบรรจุกุไว้สืบทอดพุทธศาสนาไง
ที่ที่วัดนางพญานู่นใช่ไหม
ใช่
ผมมีหน้ามีหน้าพิมพ์ทรงผมว่าดูอ่อนช้อยดูอะไรเหมือนเหมือนผู้หญิงเนาะแค่ได้พิมพ์ทรงนะแต่ว่าพุทธคุณเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะ
อ่า ใช่ พุทธคุณก็
อ่า
อืม
เพราะว่าพิมพ์ทรงเนี่ยผมดูอ่อนช้อยเพราะว่าเพราะว่าสร้างเพราะว่าเป็นในนั่นของ อ่าพระวิสุทธิกษัตรีเนาะก็เลยดูแบบเหมือนลักษณะอ่อนช้อยสวยงามเหมือนเหมือนเป็นสตรีเนาะอกนูนด้วยอะไรด้วยนะ
อ่า
สวยสวยงามมากเห็นว่าพระองค์นี้น่าจะมีอายุการสร้างตั้งแต่อะไรนะที่ที่เราได้คุยกันแล้วก็ผมเคยได้รับข้อมูลเมื่อคลิปต้นๆน่ะ มีพันเก้าร้อยกว่าถึงถึงสองพันหนึ่งร้อยหรือเปล่า
อืม
ถ้าไม่งั้นก็น่าจะผ่านการเวลามาแล้วสี่ห้าร้อยปีนะ
ถึงตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณสักประมาณสี่ถึงห้าร้อยปีได้ใช่
สี่ห้าร้อยปีนะถ้าตั้งแต่การสร้างบรรจุคราวก่อน
ตั้งแต่สร้างวัดสร้างวัดแล้วก็สร้างพระบรรจุกุก็อยู่ในประมาณปีพศที่บอกมานั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ อ๋อประมาณสี่ถึงห้าร้อยปีได้แล้วแล้วมาเห็นว่า แต่กูนี่สมัยรห้าใช่ไหม
อ่า
ใช่ไหมตอนนั้นมันเหตุการณ์มันประมาณไหนนะที่ว่ารห้าหมายถึงว่า
อืมประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่เนี่ย
สี่สิบสี่เนาะใช่ไหม
อ่าทางเสด็จพ่อรอห้าเรานี่มีเสด็จประพาส ต้นไปที่เอ่อที่พิษณุโลก
ทางเหนือเด้ ทางพิษณุโลก อ๋อ
อ่า แล้วก็คือแบบว่าทางวัดนางพญาเนี่ยก็คือได้ทำพระพาเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าจะทำศาลาพระพา
อ่า ศาลาต้อนรับท่าน
อ่าที่ประทับเนี่ย
อ่าที่ประทับ
อ่าพอตอน ขุด ขุดหลุมอะเพื่อจะทำ
อ่าเขาจะวางเสาวางอะไรเนี่ย
อ่าจะวางเสาวางแปลนอะไรพวกเนี้ย
อืม
ก็ บังเอิญเจอพระนางพญาจำนวนมาก
โอ้ เห็นเขาบอกว่ามากมากมากจริงๆมากมาก
มากเลยมากเยอะมาก
เออเหรอ
อ่าก็เลยนำขึ้นมาจาก
อืม
หลุมเนี่ยแหละ
อ๋อ
ที่ขุดเนี่ย แล้วก็เอามาถวาย
อ๋อ
ให้กับเสด็จพ่อด้วย
พอพอเสด็จพ่อเราห้าเราจะกลับจะกลับอ่ากลับนครก็คือกลับกรุงเทพเนี่ยก็
อ่าก็
ถวายให้พวกถวายให้ให้กับท่าน
อ่าแล้วท่านก็มีแจกให้กับ
เออ ข้าราชบริพารน่ะดิถ้างั้นน่ะ
ข้าราชบริพารพวกผู้ติดตามอะไรเนี่ย
อืม
และส่วนหนึ่งก็พากลับมาที่กรุงเทพ
โอ้แล้วพระเยอะแยะท่านเอาไปไหนอ่ะ
ท่าน
พ่อเราห้าเราอ่ะ
เห็นว่าท่านมีแบ่ง แยกไปบรรจุกุไว้ ที่วัดในกรุงเทพนี่อยู่สองวัดนะวัดเลียบกับวัดอินนะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
อ่าวัดอินบางขุนพรหมอ่ะ
อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อถ้ากลับกลับมาบรรจุกุอยู่ที่ที่ที่วัดอินกับวัดเลียบ
อ่า
ที่ที่กรุงเทพ
โดยโดยเฉพาะที่วัดอินนี่มีลานบันทึกไว้เลยนะใบลานเขียนไว้เลยว่าเป็นพระที่
อ๋อ อ๋อ
นำกลับมาจากทางพิษณุโลกแล้ว
อ๋อบันทึกประวัติเลยว่ามายังไง
อ่าเขียนไว้เลยว่าบรรจุกุไว้เมื่อปีพศ
ว่าเออ อ๋อ
สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่
สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่เนื่องในจากพ่อหลวงเราขึ้นไป
อ่า
ประพาสแล้วก็ไปไหว้กราบนมัสการพระชินราชประมาณนั้น
อ่า อ่าแล้วก็มีหล่อพระพุทธชินราชจำลองด้วยตอนที่ขึ้นไปอ่ะอืม
นำกลับมาบรรจุโอ้ อ๋อเหรออ๋ออันนี้ก็แสดงว่ากลุ่นี้ก็ ก็มันจะเนื้อหาหรืออะไรมันอาจจะมีการพิมพ์อาจจะเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างแต่เนื้อหาอาจจะแตกต่างเพราะว่าไปลงกุ
สภาพ สภาพสภาพแวดล้อมของกุ
สภาพเออสภาพเนาะ อ๋ออ๋อก็อาจจะแตกต่างกันไป
คือแบบว่าความชื้นความอะไรเพราะว่าภูมิประเทศภูมิอากาศแต่ละที่มันจะแตกต่างกันใช่ไหม
อืม อืม ร้อนชื้นอะไรต่างๆนี้ต่างๆกัน
อ่า เพราะฉะนั้นนะในลักษณะพิมพ์ทรงองค์พระก็คือเหมือนเดิมแหละแต่ว่าผิวพรรณของวรรณะของพระเนี่ยสีอาจจะแตกต่างกันไป
อืม อืม อ๋อแต่ตรงนี้ถือว่าสวยมากแล้วแล้วตัวที่ที่ที่พิษณุโลกเองเนี่ยเห็นบอกว่าแตกถึงสองครั้งใช่ไหมเหรอครั้งที่สองเนี่ย
อืม
ไปแตกอีกต้องปีพศอะไรที่เพื่อนบอกเมื่อกี้สองสี่เจ็ดศูนย์หรือเปล่า
ประมาณ อ่าใช่
แตกโดยยังไงนะที่ตอนนั้นเพื่อนเพื่อนบอกว่าพระพระอะไรอ่ะ
พระพระอาจารย์ถนอม
อ๋อพระอาจารย์ถนอมก็คือเจ้าอาวาสณสมัยนั้นนะ
อ่าพระอาจารย์ถนอม อ่า ณสมัยนั้น
ตอนสองสี่เจ็ดศูนย์
อ่า
อ๋อไปพบว่าแตกในที่ไหนนะใกล้ๆกุฏท่านเหรอที่เจดีย์
เอ่อ เจดีเจดี
เจดีย์ใกล้กุฏท่านเนาะ
อ่า
ก็ได้พระจำนวนมากนะ
ได้พระจำนวนมาก
แล้วแล้วก็บอกว่า
แล้วก็มีการแบบว่า
กระจายไปใส่กูอื่นๆอีกนะใช่ไหม
อ่าใช่แบบอ่า
โอ้กระจายไปใส่กูอื่นๆใน
อ่า
ในไหนในในพิษณุโลกนั่นเอง
ในพิษณุโลกก็มีในจังหวัดอื่นก็มีแต่ว่า
โอ้
อันนี้มันก็คือแบบว่าไม่มีการบันทึกเป็นหลักฐานที่แน่นอน
บันทึกไว้เพราะท่านแจกท่านแจกออกไปเพราะมันเยอะเยอะมาก
อ่าก็เหมือนจะจะลักษณะคล้ายแบบว่า สมเด็จวัดเกศไชโยอ่ะที่ว่าไป
อ๋อ
ตอนไอเนี่ยเจดีย์พังออกมาแล้วก็มีการแบบว่าใครเอาไปบรรจุไว้
อืม เอาที่ไหนที่ไหนบางทีบางบางส่วนก็ไม่ได้บันทึก
เอ่อ อ่าแต่
แต่ว่าเนื้อหามวลสารอาจจะใกล้เคียงกันพิมพ์ทรงทุกอย่างได้
อ่าคือพิมพ์ทรงทุกอย่างคือใช่อะไรเงี้ยแต่ทีนี้
ใช่ไหมครับ เออ แต่รูปลักษณ์อาจจะเปลี่ยนไปเพราะไปอยู่กับกลุ่มอื่นๆอ่ะผิวพรรณผิวพรรณเออ
ผิวพรรณผิวพรรณลักษณะ ลักษณะผิวพรรณของเนื้อพระเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไป
โอ้ โหแสดงว่ากุวัดนางพญา
อ่า
เนี่ยใช่ไหมครับที่พิษณุโลกเนี่ยก็ถูกกระจายจากดั้งเดิมที่วัดเนี่ยออกไปอยู่ในกลุ่มอื่นๆด้วยทั้งที่มีบันทึกและไม่มีบันทึก
อืม
รวมถึงที่ในกรุงเทพด้วยเนาะโอ้โหก็
พอพระองค์นี้เก็บมานี่ไม่เคยเอาไปใช้ไปทำอะไรเลยนะถ้าถ้าถ้าเอาไปสัมผัส
อืม
กับเหงื่อกับใครอะไรพวกเนี้ยผิวสีสภาพองค์พระก็จะเปลี่ยนไปอีก
เนาะโอ้เพราะองค์นี้
อ่านี่คือผิวเดิมๆของ
องค์นี้เขาเรียกว่าดิบดิบ
ของที่ได้มาเลยเนี่ย
เขาเรียก rare item เลยดิบดิบสวยมากเนาะจริงๆแล้วเรามองเห็นนะพุทธลักษณะศิลปะท่านอาจจะเหมือนรูปลักษณ์ผู้หญิงแต่จริงๆแล้วเนี่ยพุทธคุณท่านเนี่ยคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนะครับเมตตามหานิยมมีแทบครบนะครับ
<laughs> อ่า คือครบหมดทุก ทุกทางอ่ะ
แล้วเด่นเด่นเรื่องเด่นเรื่องคงกระพันด้วยนะเพราะว่าทหาร
อ่าคงกระพันนำหน้า
เออทหารเอาไปรู้ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นเฉพาะเมตตามหานิยมแต่ว่าคงกระพันชาตรีนำหน้า
อ่า
นะครับอันนี้ก็ประสบการณ์เยอะแยะมากมายเนาะ
เยอะแยะเยอะแยะนี่เป็นหนึ่งใน
เพราะเป็นอะไร หนึ่งในเบญจใช่ไหมเออเบญจภาคีนะ
เบญจ อ่าหนึ่งในเบญจภาคี
เออนะวันนี้เราก็เอาพระสวยๆเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นอีกพิมพ์ทรงหนึ่งของอ่าพระนางพญากู่ว่านางพญามาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับใครต้องการสอบ สืบหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ลองดูนะครับใน YouTube ใน Google อะไรก็ลองเช็คดูนะครับของเราก็มีข้อมูลเบื้องต้นให้เพื่อนๆเป็นไกด์ไลน์ให้เป็นแบบกระตุ้นความอยากของเพื่อนๆในการสืบค้นหาต่อนะ
<laughs> อ่า
นะครับก็
แบบว่าจุดประกายอ่ะ
ใช่จุดประกายครับถูกใจไม่ถูกใจก็คอมเมนต์ให้เราติชมได้นะครับพูดคุยกับพวกเราได้แต่อย่าลืม นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้พวกเราเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้เราจะไปกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าเป็นพระอะไรนะครับ มาชมกันครับโอเคครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ